ได้ยินได้ยินแต่เพิ่นว่าดอกว่าขี้ควายดอน
บ่ขี้ควายดอนมันมาแก้หยังเด้อพ่อ
แก้สิวให้มันเพิ่นว่าเว้าอยู่
โอ้แต่ว่าเพิ่นว่าขี้ควายดอนมันก็หายากเนาะบ้านเราเนาะ
สวัสดีครับ
นั่นล่ะ
สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านครับผมเจอผมอีกหนึ่งคลิปกับช่อง YouTube นาโคกหินแห่ครับ วันนี้นาโคกหินแห่ได้เดินทางมาแถวชัยภูมินะครับผมก็เอามาตามเอานกหมานนกเก่งด้วยนะครับผม เพราะว่า นกบางทีก็มีหมานมีเก่งไม่ กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ยไม่ต้องมาหาโดนละ ไหนนกเดียวอีกตัวด้วยนี่
ก็ ทำคือเก่าหั่นวะ
เจ๊ ใส่บักอ่างคือเห็นตัวตุ่มเปล่า
เดี๋ยวอ่ะ ไปถึง ม้วนแล้วล่ะบาดนี้ม้วนเพิ่มเพิ่มสมัยคิดดีเกแล้ว
อืม เพิ่มเรื่อยๆตี
เพิ่มเพิ่มอีกแต่ นั่นถูกวะ
นกไม้นกเก้าเลยพอตัวเนี่ย
นกนกไหม
อืม
แต่ตัวอยู่ อยู่สุดๆแท้ๆนกเก่าล่ะนกเป็นนกปี สองปีแล้ว
นี่บอกตัวสุด
เพราะว่านก
ตัวสุดใหม่เนี่ยบอกว่า
นั่นละปล่อยสนกแม่
อืม
บัดนี้มันทับกันในลูกสามหุ่น มันคือบ่ขึ้นจากเทียแต่นกปัดจับออกมาบัดทงเขาทาอยู่ขึ้นอยู่
โอ้แต่งดินเนาะครับนี้บ่เห่าบ่จังได๋
มันก็อยู่ทางน้ำก็เอาอยู่แล้ว เมื่อใดก็ได้บัดเอาลงมาที่มันคือบ่นั่นเลย
เจ้
ขันเขาก็ซับ อืม บัดเอาสันติบัดเอากันนะ เรื่องบาดที่แช่นพุ่นแล้ว พูดอ่ะ
สะดุดเนาะพอเนาะ
ดูด้วยมันแช่นความเลยลูกเดียว อืม อืม เนี่ย
โอ้ อ่างคู่อุดเดี๋ยวพอ
แม่นบ่ฟังคักๆดู
อืม
เอาลายใหม่ดู อืม อืม ตกลงตกลง
บางยกยาวเลยเนาะพอเนาะ
เอาลายใหม่ดู
เอา อ่าง
เอา อย่าถอย จังหวะเขาลงบัดนี่
ครับ
นั่นน่ะ แล้วจะไปแต่จะให้ใช่เลยเขาคูอยู่จังหวะมันมันหยุดนะมันลุกมันรอจังหวะอันนะถ้าถ้าเขาลงปรับเลย
ครับมันจังหวะตี
ด้านวันดารถอ่ะ
รอจังหวะตีเนาะพ่อเนาะ
นั่นละนั่นละนั่นน่ะเรื่องกูอ่ะว่าจริงสูงไม่ได้สติจะได้เลยเนี่ย นั่น อืม
นะ
นกเมียแล้วไปเศร้า
หลังปิดดีเนาะครับ
นกมัน
นกบ่ค่อยถิ่มนกเนาะพ่อเนาะเวลาเข้าต่อแม่นบ่
มันบ่ก็ว่ามันก็
ถามอีพ่อดูเอาอีพ่อการอีพ่อเล่นอีพ่อเป็นจั่งใด
ก็ มันก็ว่าบ่ท้อถอยแล้วเว้ยว่าแต่ คันเข้ามาออกนี่ยากมันทะรถอ่ะออกจากมันยากขึ้นละ
เป็นนกจักกุกนี่พ่อ
กูเดียว
กุกเดียวเสียงกลางหาใหญ่เลยเนาะ
กูเดียวเสียงกลางไปหางี้
ครับ ก็ว่าได้เข้าร่วมนี่บ่มีออกแม่นบ่
ว่ามันว่ามันถอยกับมันยากขึ้นแล้ว
อืม โอ้งามเนาะพ่อเนาะ
เป็นได
นกเป็นนกตัวใหญ่งามเนาะพ่อเนาะ
มันเป็นนกนวลๆเนาะนกตัวนี้ตัวนั้นเป็นนกแดงเลยนะตัวนั้นนะ
ครับ ครับแต่เสียงคือบ่ออกพ่อตัวเสียงน้อย
ตัวน้อยตัวเสียงแห้งแล้วโดดมาแห้งแห้ง นี่หันก็นั่นคือกันนั่นก็ได้มันบ่บ่มีขัดบ่มีหยังตัวนึง
ติ อืมมัน
บ้าน
เฉลยประมาณจักตัวเนี่ยพ่อ
ไม่ ตัวเล่นมันดีว่ามัน
นกตัวนี้
บ่มันบ่พอห้าสิบหรือบ่นั่นดอกเพราะว่ามันบ่ใครได้ไปต่อ ปีกายนี่แล้วมันมันได้คักบ่ได้ปีกายเนี่ยต้นละสอง
โอ้
ต้นละสองได้เลยปีกายเนี่ย
ตัวละสองหมดเลยครับ
ต้นละสองได้เลยได้สองเที่ย
อื ม
ต้นละสองอะ ตามตามนั้นมา
ครับ
ไปเฮ็ดงานก็ไปใส่ถิ่มไว้ใส่ถิ่มไว้ แล้วก็จะฟาดสามอีกว่ามันมันบ่มีนกเข้าไปหามันเสียงมันคูหยังวะ
<chuckles>
บัดไปเอาตัวนึงลงไปแล้วปล่อยถิ่มไว้ก็ตีดอีก
ครับ
มันโอ้จวนคำจังว่าไปเบิ่งอีกตัวนึงบินเพี้ยเพี้ยบอกใกล้ๆตัวนึงติดอยู่แล้วนะอ่ะ
อืม
มันก็คูตัวตัวซะแล้วเอ้า มันก็ไม่ได้ออกแล้วสิได้ฮอดสามว่าคันเอาตัวไปเอาตัวนึงออกอีกคันรู้จักมันนะ
ค้อนสามติพ่อ
ได้สองสองเที่ยดิ ถึงยากหัวซะแล้วแล้วคนก็มีล่าๆไปแหน่ซะแล้วเลี้ยงเบิ่งไปซะแล้ว
แต่ออกยามใดก็ได้ยามนั้นแม่นบ่
ก็ว่าได้อยู่แล้วล่ะเว้ย
อืม
อันนี้นี่ตู้ใหม่ๆนี่ก็มันละไปเอามาก็ได้
อืม
ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
ครับ
เกี่ยวหญ้าให้งัวแล้วก็เลยไปใส่ไว้ใส่ถิ่มไว้เพิ่นนั่นบาดนี้ อย่างคู
จัดเลยติ
อืมส่วนทานส่วนทาน อืม
เป็นนกตัวใหญ่งามเนาะพ่อเนาะ
ไปเบิ่ง
เพราะว่านกตัวนี้อายุกรงมันหลายปานใดนี่
อืม ปีสามติหึเดี๋ยวนี้ ปีที่สามค้าอยู่นี่แหละนี่นกเพิ่นโดนมาได้ดอกเอาได้มานะ
ปีสามคานบ่ อืม ได้มาแต่ไสนกตัวนี้พ่อ
เพราะว่าชื่อ นี่โคกหัวนาเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
นกบ่ได้ซื้อปั้นเอาเองแม่นบ่
บ่านกอยู่กับนานี่เลย
อืม
ตัวนั้นยังค่อยมาแต่ตัวนั้นค่อยซื้อบ่แม่นซื้อดอกตัวนั้นเพิ่นให้มานั่นน่ะเอามาฝึกเอาตัวนั้นน่ะ
ครับ อืม ป๊าด นกหัวนาปั้นเอา
ตก ตัวเฉลยของมันนั่นโอ้ตัว นั่นอยู่สายบัวแดงน่ะยังอยู่
เป็นใดเก่งบ่พ่อตอนเขาไป
ตัว ตัวนั้นเป็นนกโลงๆเดียวดอก
อืม
นกโลงๆเดียวครับ ดีนกตัวนั้นน่ะหมาน เหลือได้มันมานะเขามาญาติหลานมาญาติซื้อเอาก็สินั่นน่ะ
ครับ
ก็ว่าถิ่มเงินไว้ให้ สองพัน ไปอุดหนุนมันเนาะ
<chuckles>
เอาเหรียญตรงไม้เจ้าซะมันโอ้ยมันสนุก
ก็เลยฝึกเอาตัวนี้ติพ่อบัดนี้
ก็เดี๋ยวก็เลยฝึกเอาตัวนี้ก็สิไปเอามาก็พังให้บัดนี้
อืม
อ่ะเอาเก่าสนุกก็เลยว่าสิ เจ้าก็สิวางได้มันเนาะ หลาน ทั้งบ้านเดียวกันทั้งน้องแอ้พุ่นน่ะมามาเห็นเห็นนั่นแหล้ว
โอ้
เอาไปบัดนี้
สนับปีกมันแตกงามทุกเส้นเลยเนาะพ่อเนาะ
ก็แตงแม่นอยู่ด้วยล่ะ
แม่นบ่พ่อว่า
แม่นแม่น
เออ ผมก็ว่ามันหมานอยู่ที่ผมเห็น
แม่น อืม แม่นแม่นอยู่
ครับ
นกปีสามละอยู่เดี๋ยวนี้ ท้าอยู่เดี๋ยวนี้
ปีสาม โอ้ ถือว่าเล่นได้อีกโดนอยู่เนาะพ่อเนาะ
โดนโดนอยู่ดอก
แต่อยู่ในป่าเราบ่รู้ว่าเท่าใดก็ช่างมันเนาะ
ว่าจักว่าจะหึงเหลียวลงเทียจน
<chuckles>
ขาจักว่าสิหัวจักเทียแล้วแล้ว
<chuckles> อยู่ป่ายังว่าจักปีแล้วติครับ เป็นนกขี้ก่อนใหญ่เลี้ยงง่ายเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นอยู่
แม่นบ่พ่อว่า
แม่นแม่นคันนกตัวใดขี้ก้อนใหญ่นี่นั่นนี่แล้วว่า
ครับผมว่ามันบ่ค่อยดิ้นนะ
อืมเดี๋ยวนี้ระยะนี้ระยะเพิ่นหาวนี่บ่ใครนั่นดอกเด้เดี๋ยวบ่ดีฮอดเป็นน้ำนกน่ะ
เป็นบ่ครับ
แม่นคันหาวคักเป็นน้ำคือไก่คือเรียกไก่ตีน่ะ
อืม
เรียกไก่ตีกันเป็นน้ำน่ะนั่นแหละนกไก่ตีก็ได้
คันมันห้าวติพ่อ
คันมันหาวอ่ะ ก็ว่าสิหาวแล้ววันเถาะนะรถน่ะ แต่มีตัวนั้นเลยเป็นแต่เล่นได้ตัวนึงอยู่เด่นอยู่คอกงัวคอกงัวนะ
เอ้า มันเคย อั่น ถูกแหลวเที่ยบ่พ่อนี่ อ่าง
ถึกตัว ถึกเนาะถึกแล้วจักเที่ยแล้ว บ่ได้ขาดบ่ได้กินสามตัวหรือแล้วหึ
นกกระปูดพู้นแหล้ว
นกกระปูนตกนกกระปูนนั่นนับนับหลงมันหลายนกกระปูนแถวนั้น
<laughs> แม่นนกกระปูนาเราหลายเนาะ
นับหลง
ครับผม คันบ่เก่งผ่านปากนกกระปูดบ่ได้เนาะพ่อ
งวด งวดหนึ่งอันนี้ค้างมันสูงย่อยๆแน่อยู่นั่นน่ะกระปูนละ
อื ม
เดี๋ยวค้างมันลง
วันนี้มันมันมีอาการหลบบ่พ่อเจอนกกระปูดเข้า
บ่บ่เพราะรู้จักว่าคันมันมันบาดกับแผลเซาก็
เป็นได้เล่นบ่
ออกเลยได้ได้ไปเลย
เอาแล้วสมมุติอั่นยามมันโดนนกกระปูดสินกที่มันหลบจั่งซี้เรามีวิธีบ่พ่อมีวิธีแก้ไขบ่
เล่นได้เลย มีแต่ กะว่าพะเนียดเฮาให้ที่อย่างเดียววันเท่ารถน่ะ
บ่อั่นเพิ่นมีวิธีแก้ไขบ่สมมุติถึงนกกระปูดนี่
บ่บ่บ่ จักมันสิลอยมาแบบใดแม่นเนาะคันลางเที่ยเขาเผลอคันเราได้ไปเฝ้ามันใครอยู่
อืม
ตัวนั้นก็ถือคือกันนั่นน่ะนกกดปูดอะเอาไม่เอาหัวขาเดียวตุ้มดิ
โอ้โอ้พ่อ
มันสุกจ้อ
งามคัก
มัน เป็นลายนั่นน่ะปีกมันบานจังว่านั่นล่ะ
แม่นบ่ว่า
ตัวนี้แม่นต่างๆกับตัวนี้อยู่ตัวนี้เพิ่นเป็น
อืม ตัวนั้นตัวนี้
บ่บ่บ่บานไก่ใหญ่เลยนะ
ก็บ่หมานเท่าตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
อืม น้อยมันก็ว่ามัน
บ่
แชมป์แถวอยู่แถวนี้ก็ได้เปล่า
แชมป์เลยเนาะพ่อ
ว่ามันแชมป์แล้วเนาะ
โอ้ ก็ตานกแชมป์
ตามนั่นก็
เอาพี่น้องเบิ่งนกแถวนี้เด้อครับซุน
คือคือว่าตามแชมป์เนาะรถแชมป์นู่นแล้วก็บ่ก็เบิ่งบ่เบิ่งตำหลอกตำลายนะก็เบิ่ง ด้วยนั่นเจ้าของแล้วว่าเจ้าของ
ตามฝีมือการเล่นของมันเนาะพ่อเนาะ
เนี่ยแม่น
น้ำเสียงของมัน
ยังเบิ่งเห็นของเพิ่นแล้วก็คือวัดนั่นซั่นเด้ไปเบิ่งของเพิ่นตัวที่มันมาของเพิ่นเบิ่ง
นก โอ้นกตัวใหญ่แรงเด้เนาะพ่อเนาะว่านกโอ้นกพิราบบ่ว่าปานเนาะพ่อเนาะ
แม่น เบิ่ง เบิ่งลวดลายขาของเพิ่นมานี่
ครับ
ห่วย มันคือนั่นแท้พุ่นแล้ว กูสิบ่ได้จักตัวหรือหือพุ่นแล้วพยายามแล้ว
อยากได้คือของเพิ่นติพ่อ
เอาไปมาจบอีหลีมันได้มันได้ฟังคักกว่านกตัวนี้ไปนั่งฟังไปต่อไปเฝ้าคักโพดนะ
อืม
ตัวแรก เอาตัวนั้นไปต่อก็ได้ ได้มาแล้วบัดนี้ มาเถียงนะ
ครับ
เอาเอาเฉลยของตัวขายไปละมาเถียงนะ วันนี้รอบบ่ายฝนตก เห็นน้อยคือพอฝนเช้าแล้วขึ้นไปมาเลยนะ
ตัวนี้ติพ่อ
เถียงเถียงขันมาจากทางวัดป่าสายบัวแดง
อืม
เถียงโอ้เถียงโคกโคกมาเอาแล้วบ้านเอามาไม้แล้ววะ นั่งไปนั่งมาบ่ทันโดนเลยไปเถียง เติบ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 มาซะแล้วล่ะ
<laughs>
ว้ายบ่ทันโดนกูปะทนกอ่างด้วยเพราะว่าสายบัวแดงเขานำอยู่โดนแล้วเนี่ย
นกตัวนี้เขานำมาโดนแล้วบ่พ่อ
นำ
นกแถวบ้านเรานี่แม่นบ่
โอ้ยกับบ้านเฮานี่แม่หัวหน้านี่แม่นี่เขาเอิ้นโคกบางงามสายบัวแดงนี่แม่
อืม ครับ
เขานำมาเขาว่าบ่ โอ้ย ถามเขาเขาว่าเขานำบัดนี้เอ๊ะนกตัวนึงนกอ่างตัวนึงนี่ไปไสวะว่าซั่น
ครับ
พวกสายบัวแดง โอ้ยจักแล้วล่ะว่าคันบ่แม่นเขาตุ้มแล้วพู้นแล้วอีกไอ้ตัวก็ได้แล้วก็พวกเล่นนำกันล่ะพวกมีแต่มีแต่พวกอาวุโสแล้วเนาะรถอะ
<laughs> เซียนมีแต่เซียนใหญ่ล่ะติครับ
ไม่ว่าซั่นมันนะแม่นอีหลีติเนี่ยจักแล้วล่ะวะ ว่ามันอ้างแล้วมีไปตัวเดียวไปหานกต่อก็เลยได้แล้วล่ะวะ บัดนี้เพิ่นมาถามเอา ให้ซะสามร้อยซั่นเพิ่นนี่นึง บ้าจะฟ้าวว่าเถอะเว้ยวะ ให้ไปเลี้ยงมึงก่อนเบิ่งได้ค่อยเว้ากันกันเลยว่าซี่ <laughs> แล้วค่อยเว้ากันกันเลยว่าซี่ซั่นวะ เลยมาเลี้ยงไว้ได้เจ็ดเดือนถึงหาวบัดเนี่ย
ได้เจ็ดเดือนออกต่อเลยติพ่อ
บ่ทันออกบ่กล้าออกเลยว่าเถาะนกต่อมันมีสำรองกันเลย
อืม ปกปกติแล้วเรานกเราจักเดือนครับเราออกประมาณเท่าใดเราได้ต่อมาพ่อ
กะว่า คันท่องมาได้คันมันหาวมีตัวหนึ่งโตเล่นที่แรกก็แท้ได้แปดเดือนเนาะ
แปดเดือนออกเลยบ่ครับ
ออกอะ
อืม
ติดเข้าตะพื้ตะพื้แม่นกตัวนั้นแหมมันหลายรักมันตรงนี้ก็ได้คนเล่นก็หลายอยู่ปัดโธ่ติดใส่ไว้ใส่ก็ติดเบิดนกตัวนั้นน่ะมันเป็นนกนกขาด้วนนกนิ้วนิ้วนิ้วด้วน
เอ้า เขาให้เลี้ยงบ่พ่อนกขาด้วนนี่
บ่แม่นนิ้วบ่แม่นมันขาด้วนสังเกตเบิ่งที่เป็นปืน
ตามตำรามีบ่ โอ
ลูกปืนฝังอยู่เนี่ย้กับตะกั่วฝังอยู่เนี่ย
ครับ
เนี่ยบัดนี้บ่พอนี่ไปยิงเพิ่นแม่นยิงนั่นบัดนี้เอาปืนไปยิงถูกปลายปีกตกมาจับออกมาบัดเนี่ยเอาปืนสมัยนั้นปืนปืนยิงถูกปลายปีกมันเอามาเลี้ยงไว้เก้าเดือนเอาไปใส่พะเนี่ยนี่เต้นมาได้เลียดออกมานั่นขันอยู่พับมานั่นแหล้วนกอะนกตัวน่ะคุณให้เลียวบัดนี้ตายตายบ่ได้กินน้ำ
อืม น้ำแห้งที่คนบ่ได้อยู่
ห่วย สมัยนั้นเพิ่นมาให้พันหนึ่งนี่ห่วยลูกเมียนี่เพียงบ่ขายรถพู้นแหล้วเพิ่นให้พันหนึ่งไอ้จังได๋ล่ะคนมันมันติดใจแล้วเด้
อันหนึ่งบ่อยากขายเนาะพ่อเนาะ
ไว้พันหนึ่งไปขายบ่ได้ยินเลยแหล้วเอาไปมาจนมันตายคามืออย่างที่ว่าเอาไปอันสงกรานต์สงกรานต์แล้วเพิ่นพาเฮ็ดบุญกันเลยไปเป็นไปนั่นนั่นซะแล้วลืมบ่ได้เอาเอาหักเป็นเนาะ
นกคือเก่าแล้วเนาะ
ตั้งแต่อยู่เทิงต้นไม้เฮาลงมาก็ดิ้นแหม
บ่
ก็ขันคือเก่านกบ้าตัวเนี้ยเป็นเป็นทรงนั้น
เสียงน้อยจิกุกเดียวติพ่อ
กุกเดียว
เฉลยหลายปานใดครับ
โอ้ว่ามันคักคือกันเลยเว้ยนั่นก็ได้
บ่
อืม
พู้นน่ะคันอยู่พู้นนกหยัง
บ่เขาน้ำมูนี่ใส่เบิด
<laughs>
น้ำมูเนี่ยมาเข้ามาว่าซั่นคันเฮาเอานกต่อลงเอาเสียงขันแล้วบาดน่ะ
เอาก็ดีตั่วมาล่อให้นกเขาขันนะ
มากับมาน่ะซะนั่นแหล้วมาวนน้ำปลายไม้ปลายอะไรแล้วก็ลอยขันนกมันนกมันบ่บ่ใครอยู่นำชุมนุมชนคนหลาย
มันเลยดิ้นเนาะพ่อเนาะ
นกอะ มันเลยดิ้น
แม่นบ่เออแม่นความพ่อล่ะผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
แม่น แม่นตั่ว ถ้าเฮาพามันมาอยู่ที่นั่นบ่
ครับ
มันต้องให้มีผู้เข้าผู้ออกซั่นก็ก็ยังใครอยู่
จั่งอันนั้นเนาะพ่อเนาะ
ตั้งแต่อยู่พุ่นมันก็บ่ดิ้นปานใดเด้
ครับ
ตั้งแต่อยู่พุ่นน่ะเพราะว่าเขาเขาเที่ยวเข้าเที่ยวออกบ่เซานี่ก็อยู่ผู้เดียวลางเที่ยก็มีนั่นมาก็อยู่เอาห้อยไว้ซั่นยังเที่ยยังดิ้นแม่เนาะ
ก็เรามาอยู่นาจั่งซี้มันมันน่ะนกบ่ได้คือว่าคนบ่บ่เพ่นพ่านเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่นแม่นคันเอาไปบ้านก็ก็ดิ้นมันเลยบ่ไปเด้พามันอยู่โคกพี้ดีกว่าเนาะเฮาอย่าให้อุ้มให้คนเห็นในบ้านเอาไว้พุ่นแล้วเฮามันแก่แล้วแล้วอีก
แม่นอยู่ดอก ครับ <laughs> อีพ่อก็ได้เนาะ ว่าอั่นมีสูตรเลี้ยงนกบ่นี่
บ่บ่บ่มีหยังเลย
อันแบบว่าสูตรมีตายตัวบ่
บ่
ยาคึกยาหยังจั่งซี้แหมพ่อ
บ่บ่พอจักเที่ย
มีแต่เอาหยังให้กินหาหาตลาดนี่บ่
ไว้นี่แหล้วหัวอาหารเด้อๆนี่แหล้วหัวอาหารถุงละสามสิบบาทได้ให้กินนะ
อืมบ่มีสูตรยาแม่นบ่
บ่บ่มีหยังเลย มีหยังก็บอกเลยแม่นมียาดีบัดนี้
แล้วอันนั้นเด้พวกเป็นโสกเป็นสิวจั่งซี้เดะได้รักษาบ่
เป็นสิวก็มีตั้งแต่
อีพ่อตามสูตรโบราณบ้านเราแหม
มีแต่อั่น มันปูเท่าแล้วซาวหัวอาหารให้กินคือมันปูเสร็จแล้วยัดปากอะ
มันปูแนวใดปูขวาบ้านเรานี่บ่
โอ๊ยปูบ้านเฮานี่แหล้วเอามันจิ้มเอาแต่มันมันน่ะ
อืม
ยัดปากซื่อๆเนี่ย
จิ้มน้ำมันเลยแม่นบ่
ใส่ใส่มันมันซื่อๆเนี่ยมันใส่ปากมันเลยให้มันอืดเลย ลางเที่ยก็ก้นบักหอยจูบ
ก้นบักหอยจูบ
อืม
ก้นหอยจูบนี่เราเอาก้นหอยจูบบ่ครับ
โอ๊ยก้นก้นมันแล้วโลดแหมก้นก้นมันก็งะอ้าปากจับศพยาวก็ยัดเข้าใส่ปากโลดแหล้ว
ยัดเลยบ่ อืมก้นหอยจูบติ
ก้นบักหอยจูบอันหนึ่งอีเขาว่าฉี่ควายดอนก็พอได้เดะ แช่น้ำแช่น้ำให้มัน
อันใดพ่อ ขี้ควายดอนเนาะ
ฉี่ควายดอน
ควายดอนผมนั่นติ
นั่นถึงขั้นว่าเราโอ้อยู่ใกล้สิบ่ได้ไปหา
ควายดอนผมเบือก
<laughs> ได้ยินได้ยินแต่เพิ่นว่าดอกว่าฉี่ควายดอน
บ่ขี้ควายดอนมันมาแก้หยังล่ะพ่อ
แก้สิวให้มันเพิ่นว่าเว้าอยู่
โอ้แต่เว้าเพิ่นว่าขี้ควายดอนมันก็หายากเนาะบ้านเราเนาะบางทีเนาะ
นั่นล่ะนั่นล่ะได้ยินได้ยินแต่ผู้เฒ่าแต่เก่าดอกอันนี้ก็ได้เฮาก็บ่แม่นคนคิดค้นขึ้นใหม่มันเท่าใดดอก
ครับๆคือเราตำราผู้เฒ่ามาใช้ก็
อืมนั่นล่ะ ก็มันปูกับผู้เฒ่านี่แหล้วบอกก็ได้ผู้เฒ่า
ค่อย
ตามเคยเลี้ยง ให้มันเป็นก็ใส่ก็
แต่ก็ใช้ใช้ได้ใช้ได้ผลเนาะ
ไอ้กินยามใดก็เซาเลยล่ะ
ครับ
ลางเที่ยก็ ไปเลี้ยงงัวที่ก็บักหอยบักหอยคือบักหอยจุบน้อยๆน่ะมันตายนำท่าน้ำขาวๆนะ มาตำให้กิน
ครับ
มาตำให้กินมันก็กินผสม มันก็ผสมหินผสมหยังให้มันแต่หินก็บ่มีแหมนกมื้อนี้บ่ได้กินฮอดหินเลยนะ
เอ้าหินนา
เบิ่งเปียงเนี่ยน่ะหินดินมีบ่โตบ่ซั่นเนี่ย
หินนาเราคือหลายอยู่ซั้น
นั่นแหล้วมันบ่มีแล้วเด้อ เอามีแต่เอาใส่พะเนียดมาให้ อันอันก็เอาใส่พะเนียดไปก็มาปล่อยลงดินให้มันกินอยู่เอาจุ่มลงดินให้มันกินซื่อๆนี่แหล้วดินก็ได้ <coughs> ยังเบียงมีอีกตัวบ่หินกับดินน่ะ
บ่มีแหล้ว
เออ คันได้กินหินกินดินดีๆลองมึงเสร็จแล้วนกบ่เนี่ย
เนาะพ่อเนาะ
<laughs>
คือจวดเนาะ
ดีบ่ดีบ่ดีน้ำมันแห้งอยู่เถียงน้ำใส่เอาใส่ไว้เนี่ยไปต่อซ้ำพุ่นแล้วอีกอะ เอาเอาบนความอดทนอย่างน้อยได้ไหม
อดทนขนาดติบ่
อืมมัน วันนึงก็เจ็บปูแห้งมานี่บ่ทันได้ฮอดบ่ทันตำให้อะ
ปูแห้งสิตำเฮ็ดหยังพ่อเฮ็ดยาบ่รึจั่งใด
เอ้าก็ให้มันกินแก้สิวแก้หยังปานไปนี่แหล้ว
อืมคือเราผสมอาหารบ่พ่อ
บักหอยน้อย เอาใส่กับมันป่องเหี่ยป่องหยังมันไปซื่อเลยมันตอดกินไปนำซื่อนะ
อืม
ซุปีได้เอาให้อยู่ปีนี้บ่ ทันได้เอาให้เลยปีนี้เอาเก็บมาไว้ซื่อ หมูปูแห้งตายนำแก่กันแท้กันหยังนั่นน่ะ
ครับ
กรอบๆมันเฮามาแล้วก็ มาตำๆจังนั้นให้มันตอดกินนะ แต่บักหอยน้อยนี่โอ้กินดีแท้บักหอยน้อย
บ่ค่อยได้เราเราก็ตำให้แห้งๆเลยบ่พ่อ
เออเออเอามาแล้วก็เฮาก็มาก็ทุบๆมันมันตายแล้วมันขาวออกลอกแลกนะแล้วเขามาทุบเอานะ มาทุบแล้วก็ใส่ป่องเหงียป่องหยังให้มันมันก็ตอดกินของมันบัดนี้ แต่มันเป็นสิวมันได้จับตัวมันนะนี่บ่ได้จับตัวให้มันได้กินธรรมชาติตอดกินธรรมชาติของมันเลยนะ
ครับ ก็จับ
มัน
จับมันก็ขนมันร่วงมันหยังติพ่อ
แม่น
อืม
ขนหยอขนหยังเบิดแล้วแต่มันเป็นมันก็ต้องเฮาอยากเลี้ยงก็ต้องได้ซอยมันซะก่อนแล้ว <laughs> เป็นได้ก็ได้หายาแก้ซะแล้ว <laughs> นั่นแหล้ว <laughs> มันมีแล้วทั้งเหงื่อทั้งมีแต่ข้าวกับหัวอาหารกับน้ำซะเลยกินอยู่นั่นน่ะ
สูตรส่ำ
อยากเออ
มีส่ำนี้ติพ่อ
ว่าอยากออกต่อกับอะไรใส่เพิ่นเนี่ยก็ไปก็หลุดรถแล้ววางลงดินเอาเอาฟ้าวกินฟ้าวขึ้นต้นไม้เพิ่นเลย
เอ้าแล้วยามแซมพะนุงเสนียดจั่งซี้แซมหลายบ่พ่อ
ก็
กะ กะว่า
ก็บ่แม่นสิหลายโพดดอกแซมเพิ่นเนี่ยก็ได้คันหนาหลายก็สิ
ตามสายบ้านเราแหม
บ่
สายป่าแหม
บ่บ่ค่อยบ่ค่อยแซมนั่นปานใดดอกเพราะว่า
มีสูตรตายตัวบ่ครับ จั่งใด
ฮะ
มีสูตรบ่แซมน้อยแซมห่างแซมถี่
บ่แล้วก็จังซั่นล่ะจังหางหิงซั่นแหล้วนั่นน่ะเห็นแต่ใบเจียคายแห้งๆอยู่แล้วนั่นน่ะบ่บ่ออกซะบุแล้ว <laughs> สูตรแซมอันนี้จับได้ไปเลยแซมแตะบึดแล้ว
พ้อนี่ก็เซาเลยติพ่อ
เสเสไม้เช้าแล้ว
ใบเกียมันแฮ่งยากติพ่อ
อ๋อมันยาวมันแซมง่ายแน่ซะแล้วล่ะ
อืม
หากลางยาวๆที่แก่ดิมันก็แซมง่ายแล้วเกียก็ได้หากลางมันก็สอดเอาสอดเอาแล้วเนี่ยแต่เพิ่นลางเที่ยเพียงว่าเพิ่นบอกว่าเพียงบ่หาซื้อใบไม้นำตลาดนั้นมาใส่บ่ว่าแม่นไม้ธรรมชาติละซั่นดอกหักใส่มันโลดซั่นดอก
ครับ
ลางเที่ยไปใส่ไว้จนใบไม้แห้งเอาจึงค่อยไปเอามาก็มีลางเที่ยใส่ปล่อยอะยากบ่ได้ไปเอาอะ
อืม
ใส่ยามมื้อเช้ามื้อรุ่นมาสิเหลือบ่ายเหยียบค่ำไปแล้วจึงไปเอาลางเที่ยโซที่มันเอาโลดอะมีธุระไปไปแต่เพิ่นแต่เพิ่นลางเที่ยจนบอกเขาแล้วไปเอานกมาไว้กูนี่เด้อพู้นแหล้วลางเที่ย
ว่าจิว่าติพ่อ
เออโอ้ยคักอีหลีเด้นี่นกมันนี่มันแต่กี้ปล่อยมันปล่อยปล่อยอย่างเดียวแล้วนะเดี๋ยวนี้โอ้เหลียตนมาเห็นสภาพนกกดนี่เหลียวนั่นน่ะนกกดมื้อนึงก็มั่งไหนล่ะเดือนก่อนนี่ติตัวนี้นั่นอ่างนี่แหละติดอยู่นี่ละรถเนี่ยมันนกมามึนบ่ซั่นนกกดแหมอยู่ใกล้เด้อ
อ๋อ
นั่งก็นั่งเล่นอยู่นี่แล้วล่ะก็มีนกป่าเข้ามาละมาเพิ่นมาปลายไม้ปลาย
พ่อก็ใส่ไว้นี่ล่ะติ
ว้ายนี่แหละต้นดูใกล้ๆเด้อรถอะบัดนี้พอนกป่ามาแล้ว มันก็คูบ่โดนเลยเสียงมิดจัดโอ้เสียงพะเนียดเพี้ยว่านึงเอาบัดเบิ่งแล้วนกต่อบินเพิ่นเอาเหลียวไปเลยคึกคึกคึกยึกอยู่บัดน่ะว้ายจับขาตีมันทั้งต้นไม้พุ่นแล้วเว้ยพอคว้าได้แล้วมันก็นิ่งอยู่มันเท่านี้
ครับ
มันรู้จักแล้วเดี๋ยวนี้มันเท่ารถอะ
รู้งานติพ่อ
มันหมอบเลยเดี๋ยวนี้ยั่งเลยมันเท่ารถอะบ่ติ่งคิงเลยโอ้ยเหลียวนี่โอ้ยหลายแล้วเหลียวแต่เหลียวนี่มึนแท้ๆเด้รู้จักก็ติดพะเนียดขายังสาวหานกต่อเขาอยู่เด้
โอ๊ยว่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
บอกว่านะยังเซาหนาวๆแต่นกกดนี่แข็งดันดันพะเนียดนี่จึ้งจึ้งแล้วตัวลงตัวก็ออกได้ก็มีออกพะเนียดเฮากันติดบ่กามอะ
แข็งเนาะพ่อ แม่นอยู่นาถูกนกกดบินออกทะลุพะเนียดได้
นกกดอะ บ่ได้น่ะมันแข็งเนาะมันดันขึ้นมาเนาะขามันแข็งไหม
ครับมันดันมันแข็ง
มันเป็นนกทอนขาสั้นๆแล้วนกตัวนี้ทอนขาบ่ยาวปานใดติ